ข่าวลือสะพัด Xiaomi 17 Ultra เตรียมกลับมาทวงบัลลังก์เรือธงสุดแกร่งในปี สองพันยี่สิบห้า หลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่า Xiaomi กำลังซุ่มพัฒนาสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ที่น่าจับตามองอย่างยิ่งนั่นคือ Xiaomi 17 Ultra ที่คาดว่าจะเปิดตัวในปี สองพันยี่สิบห้า ข้อมูลล่าสุดจากแหล่งข่าววงในระบุว่ารุ่นนี้จะมาพร้อมกับเทคโนโลยีสุดล้ำและการออกแบบที่น่าทึ่งเพื่อช่วงชิงความเป็นผู้นำในตลาดสมาร์ทโฟนระดับไฮเอนด์กลับคืนมา Xiaomi 17 Ultra การกลับมาพร้อมความยิ่งใหญ่ การกลับมาของ Xiaomi 17 Ultra ครั้งนี้ไม่ใช่แค่การอัปเกรดสเปคธรรมดาธรรมดาแต่เป็นการยกระดับประสบการณ์การใช้งานไปอีกขั้น ข้อมูลจากแหล่งข่าวต่างๆเผยว่า Xiaomi 17 Ultra จะมาพร้อมกับนวัตกรรมใหม่ๆที่น่าสนใจมากมาย อะไรคือสิ่งที่น่าจับตา เทคโนโลยีกล้องถ่ายภาพ คาดว่าจะมีการพัฒนาครั้งใหญ่ในส่วนของกล้องถ่ายภาพ โดยเฉพาะเซ็นเซอร์ OVX หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์ ยู ที่จะช่วยให้การถ่ายภาพมีความคมชัดและสมบูรณ์แบบยิ่งขึ้น การออกแบบที่โดดเด่น แม้จะยังไม่มีข้อมูลอย่างเป็นทางการเกี่ยวกับการออกแบบ แต่คาดว่าจะมีการปรับปรุงรูปลักษณ์ให้มีความพรีเมียมและทันสมัยมากขึ้น ชิปเซตประมวลผล คาดว่าจะใช้ชิปเซตประมวลผลรุ่นล่าสุดเพื่อประสิทธิภาพการทำงานที่รวดเร็วและตอบสนองทุกการใช้งาน ย้อนรอยประวัติศาสตร์ อะไรคือแรงบันดาลใจ ก่อนหน้านี้ Xiaomi เคยสร้างความฮือฮาด้วย Xiaomi 12 ซีรีส์ที่เปิดตัวเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งได้รับกระแสตอบรับอย่างดีเยี่ยมจากผู้ใช้งานทั่วโลก ดังนั้นการกลับมาของ Xiaomi 17 Ultra จึงเป็นการตอกย้ำความมุ่งมั่นของ Xiaomi ในการสร้างสรรค์สมาร์ทโฟนระดับพรีเมียม แต่แล้วข่าวลือก็เริ่มสับสน แหล่งข่าว Digital Chat Station ได้ออกมาเปิดเผยข้อมูลเพิ่มเติมว่า Xiaomi 17 Ultra อาจจะยังอยู่ในขั้นตอนการพัฒนาและอาจมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างในอนาคต เช่นอาจมีการเปิดตัวในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบห้า หรือต้นปี สองพันยี่สิบหก แทน ข้อมูลเชิงลึก เทคโนโลยีที่น่าสนใจ เซ็นเซอร์ OVX หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์ ยู คาดว่าจะถูกนำมาใช้ในกล้องถ่ายภาพเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการถ่ายภาพในทุกสภาพแสง เทคโนโลยี OmniVision Xiaomi อาจเลือกใช้เทคโนโลยี OmniVision เพื่อพัฒนาเซ็นเซอร์กล้องให้มีคุณภาพสูงขึ้น เซ็นเซอร์ Samsung ISOCELL เจ น ห้า นอกจากนี้ยังมีข่าวลือว่า Xiaomi อาจใช้เซ็นเซอร์ Samsung ISOCELL เจ น ห้า เพื่อเพิ่มตัวเลือกให้กับผู้ใช้งาน คำถามชวนคิด คุณคิดอย่างไร คุณคิดว่า Xiaomi 17 Ultra จะสามารถสร้างความแตกต่างและทวงคืนความยิ่งใหญ่ได้หรือไม่ คุณคาดหวังอะไรจากสมาร์ทโฟนรุ่นนี้ มาร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลย แหล่งข้อมูล Gizmochina เผยแพร่เมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า วันที่เผยแพร่ข่าว สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด